สวัสดีครับ สิพาเบิ่งหน่อไม้เด้อครับเด้อเพิ่นสั่งมีแล้วครับแม่ค้าครับเพิ่นสั่งมีแล้วครับมันสิออกหลายบ่ครับก็เลยมาเลาะเบิ่งครับมาเลาะเบิ่งก็เลยเฮ็ดคลิปไปครับ ครับ <coughs> นี่ออกมาอีกแล้วพี่น้องเฮาครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่นี่ครับหน่อหนึ่งครับข้างในอีกหน่อหนึ่งครับน้อยๆครับเห็นบ่ครับอีกหน่อหนึ่งครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ได้สองหน่อแล้วครับ นี่ครับออกมาอีกแล้วครับหน่อหนึ่งครับนี่ครับครับอีกสองสามมือคือจะได้ซับครับนี่ครับผมพูดอีกครับพูดอีกหนอหนึ่งครับ หนอหนึ่งครับ ฝนตกมาเมื่อคืนก็ตกเมื่อคืนเลยครับฝนครับ หนอใหม่ก็ออกดีครับหน่อใหม่ออกดีครับ ครับไปเบิ่งอีกก่อนครับได้จักหนอแล้วเนาะนี่นะครับได้สองหนอสามหนอแล้วนี่ครับอืมก้อนนี้ออกหลายครับพี่น้องเฮาครับพี่น้องก้อนนี้ออกหลายครับหนึ่ง สอง สามหนอครับก้อนนี้ครับก้อนออกสามหนอครับครับไปอีกสองสามหมื่นนะครับเนาะมาสับไปส่งเพิ่นครับ ครับออกหลายครับตัวนี้เป็นไผ่กิมซุ่งนะครับเด้อครับไผ่ทรงลืมแรงเฮาครับ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยออก ออกนอดีขนาดครับเขียวดีขนาดครับนี่ครับจะวายเบิ่งอีกนะครับเด้อครับตามมาตามมาครับ อืม ตัวนี้อีกสามนอพี่น้องอีกสามนอครับ นี่อีกสามนอครับนี่ครับ จะได้ซับแล้วครับนี่ครับอีกสองสามมือก็ได้แล้วครับนี่ครับ อีกสองสามมือก็ได้ฝนตกดีมันก็ นอใหม่มันก็แทงนอดีครับป่ะทาไปเบิ่งอุ้ยนอไหนก็มีครับเนี่ยเนี่ยบ่เห็นครับเนี่ยอยู่ข้างในครับนี่เห็นบ่พี่น้องเฮา ครับแทงอยู่กลางกอเลยครับนี่ครับกลางกอต้องซับออกครับบ่มันแน่นครับเพื่อจะแน่นครับก็ตามมาตามมาช่วยเบิ่งครับ อืมอยู่ดีอีกสามนอครับพี่น้องครับอยู่ดีอีกสามนอครับหนึ่งสองสามครับ ฮะพอดีแล้วครับ สองสามมือนี่ครับสองสามมือนะครับมาซับแล้วพอดีเลยครับนี่พอดีทรงเลยครับจะไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งมั้งครับ เนี่ยพอได้หลายนอแล้วครับเมื่อวานก็ซับไป ครับนี่นอหนึ่งครับบักไงเลยครับตัวนี้นอบักไงเลยครับ ครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยก็ซับไปส่งเพิ่นครับได้ตั้งสิบห้ากิโลครับ สิบห้ากิโลครับ ได้เพิ่นสิบห้ากิโลครับพ่อกับพ่อได้ ใส่อยู่ครับพ่อได้ใส่พ่อได้กินอยู่ครับครับ พี่น้องมีพื้นที่ก็อย่าลืมปลูกสิ่มๆไว้นะครับเด้อจะกอสองกอครับไผ่ตัวนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งครับมันบ่มีบ่มีหนามครับบ่มีหนามครับไผ่กิมซุ่งครับไผ่กิมซุ่งครับ ครับครับมีเรื่องดีๆนำเสนออีกนะครับเด้อครับสวัสดีครับ